มั่วๆกันอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็โอเค เป็นไปทางที่ดีแล้วค่ะ
หมายความว่าปรับตัวได้พี่เสกปรับตัวได้
เนี่ย อ๋อตัวของพี่เสกไม่ปรับหรอกค่ะ <laughs> ยังปรับไม่ได้เพราะว่าที่การคุยกับแพทย์น่ะนะคะ เป็นโรคแบบเนี้ยเขาจะปรับตัวได้หกเดือนเขาถึงจะปรับได้อย่างเงี้ยไงมันเลยทำให้พี่เครียด
ครับ
เพราะว่ามันมันเออมันหนักอยู่
ตอนนี้สภาพ
จริงๆมีแนวโน้มที่ดีขึ้นบ้างไหมอะพี่กานต์
แนวโน้มที่ดีขึ้นก็พี่ว่าสิ้นเดือนนี้น่าจะรู้ เพราะว่ามันน่าจะเป็น เรื่องเราจะรู้ภายในสิ้นเดือนนี้ไม่เกินสิ้นเดือน
สิ่งที่พี่เสกสิ่งที่พี่กานต์เป็นห่วงพี่เสกมากที่สุดคืออะไรอะคะตอนนี้
ความเครียด
อืม
เขาเครียดอ่าอ่าคือการโทรปรึกษาแพทย์ใช่ป่ะ
ค่ะ
เขาคือ ซึมไบโพล่าแล้วก็ซึมเศร้าขั้นรุนแรงแล้วเป็นในขั้นรุนแรงแล้วซึ่งอันตรายหมอแนะนำว่าให้ เข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ
ก็แล้วแต่ทาง ทุกท่านเขาจะเมตตาอะไรเงี้ย
ตอนอยู่ในราชทัณฑ์รักษายังไงคะพี่ตอนอยู่ราชทัณฑ์
เพราะ การเป็นคนไปซื้อยาของที่อ่าโรงพยาบาลที่พิเศษรักษาให้ค่ะทุกเดือน
ค่ะ
ซื้อมาทีละเดือนสองเดือนอะไรเงี้ย
แต่เห็น
ซึ่งซึ่งพี่กานต์ไปเยี่ยมพี่เสกบ่อยไหมคะอาทิตย์หนึ่ง
เขาให้เยี่ยมจันทร์พุธศุกร์อาทิตย์ละสามวันการไปทุกจันทร์พุธศุกร์
อืมครั้งละประมาณกี่ ช่วง
เป็นชั่วโมงอ่ะการอ่ะอ่ะ
เป็นชั่วโมง
วิพูดได้ป่ะผมเนี่ย
พูดพูดพูดได้
ประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรแบบนี้
พูดได้พูดได้
อ่าอ่าไม่ถึงไม่ถึงประมาณครึ่งชั่วโมงไอ้ชั่วโมงนั่นอาจจะมีแต่ในด้านนั้นไม่ใช่ทนายเข้าไป
ไปนั่งรอ
ในด้านแบบคดี
อ๋อ
แต่แต่ว่าเท่าที่ดูแบบจากราชทัณฑ์ว่าพี่เสกจะสดใสขึ้นอะไรอย่างนี้พี่ว่าไหมคะ
ทุกครั้งที่ไป
เขา อันนี้เราไม่ได้อันนั้นว่าใครนะแต่ใครคนที่อยู่ข้างในนั้นน่ะตอนแรกอาจดูสดใส
ค่ะ
เพราะว่าทุกคนกรี๊ดใช่ป่ะข้างในก็แฟนคลับทั้งหมดน่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะตื่นเต้นแต่พอคือการรู้ในใจกันอยู่แล้วว่า สัปดาห์ที่สามเดี๋ยวรู้เรื่อง แล้วเห็นมาการไปเยี่ยมตั้งแต่วันแรกจนบัดนี้การยังไม่เคยโพสต์ว่าแบบว่าเออดีใจพิเศษ แข็งแรงมีกำลังใจดีอะไรเงี้ยการเคยคะก็ไม่เคยแต่แบบบางคนไปเยี่ยมมั่วๆแล้วก็เอามาถ่ายรูปเอาแสงกันเหรอบอกว่าพิเศษแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยแบบสดใสหน้าตาสดใสโอ้โหมันคิดได้ยังไงอ่ะ แล้วแบบคำเนี้ย คือ บอกตรงนะ ลูกกับลูกสามคนกับพี่สี่ดวงใจเนี่ย เห็นโพสที่เขายิ้มแย้มมีความสุขหัวเราะกันแล้วก็สัมภาษณ์กันว่า happy แจ็คกะลินสัมภาษณ์เองนี่คนนั้นอ่ะ
อุ้ย
อ่า
แรงมาก
เห็นนะเอออย่างนั้นอ่ะคือแบบมันไม่ใช่มันไม่ใช่ค่ะ
หลายคนค่ะ
อืม
เออ
แสดงว่าพี่กานต์รู้ลึกๆว่าพี่เสกไม่ได้สดใสอย่างที่เห็นไม่ได้
ไม่
ไม่ได้ happy ขนาดนั้น
ไม่มีทางอ่ะ หนักกว่าเดิมด้วยตอนนี้
แล้วแล้วแล้วพี่เยียวยาให้ให้กำลังใจแกยังไงหรือว่าแกบอกไหมว่าแกแบบ
การเนี่ยจะต้องไปทุกวันการไม่ใช่ที่การเขาเคยโพสต์ การต้องไปทุกวันเพราะ การไม่ใช่ไปแค่การคิดถึงเธออ่าไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวก็ได้ออกมาละมันไม่ใช่ไอ้พวกเนี้ยพูดไปทำไมไม่มีประโยชน์การไปที่เขาต้องรอคอยกันทุกจันทร์พุธศุกร์เพราะการจะต้องมีข่าวมารายงานเขาทุกอย่างที่เกี่ยวกับเขา
อืม
อ่าในสิ่งอะไรอะไรที่การทำ
อืมสิ่ง
อะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่พี่เสกแบบปรึกษาแล้วฝากฝังให้พี่กานต์ทำคือเรื่องอะไรอะคะในแง่ของ
การขอไม่บอก
อืม
เพราะว่าพูดไม่ได้
แต่ว่าเขาก็มีฝากฝังให้พี่กานต์คอยช่วยเหลือเขาอยู่ที่อยู่ข้างนอกใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าแล้วการก็คิดอยู่แล้วว่า จริงๆการก่อนหน้านี้สองอาทิตย์ก่อนการจิตเวชหนักมากนะคะซึมเศร้าขั้นรุนแรงเหมือนกันก็ไลน์หาหาหมอคุณหมอบอกว่าไปโรงพยาบาลด่วน เพราะว่ากลัวทำร้ายตัวเองเพราะทั้งการทั้งร้องไห้ทั้งอะไรก็เห็นใช่ป่ะแล้วเสร็จแล้วไม่มีในนั้นในสื่อก็มีอีกเยอะนะที่การไม่ได้ไลฟ์อ่ะที่การแบบ
ค่ะ
แบบเศร้าแรงมากอ่ะจนแบบการเลยพิมพ์ไปหาหมอดีกว่าหมอคุณหมอบอกว่า เข้าแอดมิดด่วนเพราะว่ากลัวทำร้ายตัวเองอะไรเงี้ยการก็เงียบไปแล้วการก็นอนหลับตื่นมาประมาณเก้าโมงกว่า สิบโมงก็ไลน์ไปหาหมอคุณหมอคะเมื่อคืนการไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าการลองอดทนดูก็เลยอดทนได้หนึ่งวันเพราะอีกอย่างนึงก็ไปบอกเสกด้วยบอกว่าเนี่ยแต่การเข้าโรงพยาบาลไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นเธอจะทำยังไงใช่ไหม
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นการก็จะป่วยก็ไม่ได้ เข้าโรงพยาบาลก็ไม่ได้
ตอนนี้เหมือนพี่กานต์ก็แบกหลายอย่างทั้ง
แบกมาหมดเลยทั้งโลกอ่ะ
อืม
ทั้งจักรวาลเลยตอนนี้
แล้วอย่างที่บอกว่าน้องเสือมาเยี่ยมพ่ออะไรอย่างนี้เป็นไงบ้างคะ
น้องเสือก็ไปบ่อยใช่ไหมคะ
ไทเกอร์ไปอาทิตย์ละวันเพราะเขามีงานตลอดแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง การก็ไม่ค่อยอยากให้ลูกเห็นพ่อในนั้นหรอกพ่อลูกของการอ่ะ ไม่รู้อ่ะลูกของใครก็ช่างอ่ะคงไม่อยากเห็นหรอกมั้งอืม แต่ว่า ก็เหมือนกับที่การบทสนทนาในโพสต์วันเมื่อคืนอ่ะ อันนั้นแหละบทนั้นเลย
อืม
อืมนั่นแหละเขาบอกว่าการถามว่าเป็นไงมั่งลูกเสือรู้สึกเศร้าสะเทือนแบบไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยแย่แต่ว่าแล้วพ่อล่ะ อ่ะพ่อ เขาดีใจอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะว่าอ่ะในเมื่อพ่อดีใจ แปลว่าเขามีความสุขตอนเห็นเสือใช่ไหมเสือบอกใช่ก็แสดงว่าเป็นผลดีสิเสือก็บอก
อืม
เสือจะไปเยี่ยมเขาบ่อยๆ เป็นกำลังใจให้เขาเขาพูดคำนี้เลยค่ะ
ซึ่งซึ่งพี่กานต์ให้กำลังใจน้องเสือยังไงบ้างคะเพราะน้องอาจจะแบบ
อุ้ยตอนก่อนก่อนเข้าอ่ะ
ความเป็นห่วงพ่อ
เขาบอกว่าถ้าพ่อติด เสือคงจะไม่มีกระจิตกระใจทำงานบันเทิงอีกแล้วอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าพ่อก็บอกลูกว่า show must go on ก็คือ ลูกต้องทำต่อไปนะอะไรเงี้ยมันก็เลยเนี่ยฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ เอฟ ซี เสกโลโซก็ดูแลไทเกอร์หน่อย support
อีกเรื่องหนึ่งขออนุญาตถามเรื่องคิวงานพิเศษต่างๆที่เคยรับไว้พี่กานต์เคลียร์ยังไงบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้มีการคืนเงินเจ้าภาพอ่า ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุการคืนที่มัดจำไปถึงสิ้นสิงสิงหาก่อนทีละล็อต ก็ก็หมดไปเกือบยี่สิบล้านละ
โอ้
อ่า อ่ะเฉพาะมัดจำ เกือบยี่สิบมันยังไม่ถึง
เราเราจะกลับมา
อืม
ถ้าทั้งหมดน่าจะ
ทำงานได้จริง
ประมาณกี่คิวได้อ่ะ
ทั้งหมดน่าจะประมาณเท่าไหร่พี่กานต์ถ้าต้องคืนทั้งหมดอะค่ะ
ปกติโดยเฉลี่ยเสกโลโซจะมีคอนเสิร์ตประมาณอย่างต่ำยี่สิบโชว์ต่อ ต่อหนึ่งเดือน แล้วก็ยี่สิบห้า ถ้าเป็นช่วงเทศกาลมีทุกวันเลยบางวันเดือนละ สามสิบสี่วันอะไรเงี้ยสามสิบสี่งานอะไรเงี้ยอืมคือว่าเสกโลโซคอนเสิร์ตแน่นมากแล้วคนแบบ แย่งกันซื้ออะค่าตัวผับบาร์ปกติก็สามแสนเจ็ดหมื่นห้า แล้วก็ถ้า festival ก็ห้าแสนห้าอย่างเงี้ย มัน แล้วการรับมัดจำมา ตั้งแต่เข้าไปจนถึงการบอกการขอเขาว่าขอถึงสิ้นเดือนสิงหากันขอเคลียร์ถึงตรงนี้ก่อนก็เกือบยี่สิบล้านละ
อืม
อืมนั่นแหละ
น่าจะถึงห้าสิบล้านเลยไหมพี่กานต์
โอ้ยถ้าคืนหมดว่ามันเกินอยู่แล้ว
เกินห้าสิบล้าน
เพราะว่าพี่เสกเขาคิวทอง อืม
แล้วแล้วแล้วสมาชิก
แสดงว่าโอกาส
สมาชิกโลโซเหรอที่ที่การ
ไอ้นี่แหละที่ฉันเป็นห่วงตรงนี้มากกว่าเพราะว่า แต่การก็พยายาม ให้เขาทำนู่นทำนี่แล้วก็จ่ายค่าจ้างให้เขาเช่น อ่าไทเกอร์มีงานคอนเสิร์ตอยู่อ่าพวกทีมงานอ่าตอนเนี้ยเออตอนนี้ไทเกอร์เป็นคนต้องนำละ นำแต่ก็คอนเสิร์ตมันไม่ได้เยอะเหมือนพ่อไง
ค่ะ
แต่ก็ยังมีพวกเขาก็เออก็ยังพอมีรายได้จุนเจือครอบครัวอะไรเงี้ยตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่กับไทเกอร์ ลองจากพ่อเขาอะไรเงี้ยแต่กายก็พยายามขายแหละ แล้วก็ งานเข้าห้องอัดอะไรต่างๆก็ก็ในชุดใหม่อ่ะชุดเอ่อเสก อะไรนะ ชุดชุดใหม่เสกโลโซอะไรนะ Never Never Give Up อย่ายอมแพ้เพลงแรก อ่าอะไรนะ
ดูแล้ว
กูรักมึงปล่อยไปแล้วใช่ไหมคะเพลงที่สองก็เสร็จแล้วก็คือเธอจะจำฉันได้ไหมแต่ยังไม่ได้ถ่าย เอ็ม วี แต่ว่าแล้วก็เป็นเพลงที่สามสี่ห้าอีกตอนนี้คือ การให้ backup ทั้งหมดเนี่ยอัดเสียงที่ ห้องอัดเฉพาะเสียงไอ้พวกนี้เลยอ่ะ
ๆดนตรี
อ่าแล้วก็ส่วนเดี๋ยวเสียงร้องพิเศษอิสระค่อยว่ากันแล้วก็เอามา mix master มันก็เรียบร้อยก็สามารถปล่อยเป็นชุดเลยเพราะพิเศษจะไม่ให้ปล่อยเป็นซิงเกิลกันเขาเรียกว่าเป็นอัลบั้ม
คือพยายามหารายได้อยู่
หารายได้ให้คือให้
ในวง
เพื่อนเพื่อนใน
วงว่าเวลาเขาไปอัดให้เราอย่างเงี้ยสมมติว่าไปอัดกีตาร์ไปอัดกลองเราก็ต้องเอ่อให้ค่าแรงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ควักเนื้อไป
ก็ จริงๆก็คือมันไม่จำเป็นต้องรีบอัดหรอกเพราะพวกนี้เขาอัดเร็วแต่การก็เป็นห่วงไง
อ่า
อ่าก็เลย ยังไงเราก็ต้องควักเนื้ออยู่แล้วไงแต่ว่าตอนนี้มันช่วงไม่มีงานใช่ป่ะ
ค่ะ
อ่ะงั้นก็อัดกันไปเลยแล้วกันก็จ่ายค่าแรงมันก็เราก็สบายใจขึ้นแล้วพอช่วงพอเสกออกมาปุ๊บแม่งมีงานตลอดยังไม่มีเวลาอัดอีก
อืม
มันก็ถือว่า จริงๆแล้วฤดูกาลตอนนี้มันเป็นฤดูกาลของศิลปินหยุดพักการเล่นคอนเสิร์ตอยู่แล้วหน้าฝนเป็นช่วงทำอัลบั้มใหม่
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มันมันก็ถูกอยู่แล้ว
พี่การค่ะมีไหมลูกค้าบางคนที่แบบไม่เป็นไรขอรอพี่เสกรอเลยไม่ต้องคืนไม่ต้องคืนมัดจำ
โอ้โห มี ไม่คืนมีเลยมีเยอะด้วยแล้วก็ขอเป็นคอนเสิร์ตแรก
อ๋อหลังออกหลังออกอิสรภาพหลังได้รับอิสรภาพ
มี ขอแย่งกันขอเป็นขอเป็นคนแรกมันตั้งไว้ที่ร้านหนึ่งอ่ะ
เอาหรอ
อ่า
คือคิวแรกเริ่มตอนไหนล่ะคะพี่คิดว่าประมาณ
จางก็ต้องดูช่วงพิเศษก่อนไงแต่ว่ามีหลายร้านอยู่พวกร้านประจำอ่ะขอคิวแรกกันเงี้ย
เราเท่าที่เยี่ยมมาแบบว่าจะผ่อนปลนจะออกมาประมาณตอนไหนเท่าที่บอกได้นะพี่การ
เดี๋ยวค่อยบอก
อ๋อ
งั้นเอาเป็นมุมความหวังก็ได้ค่ะพี่การค่ะพี่การรู้สึกว่าความหวังเราจะ
ความหวังนะคะอันนี้กันก็ขอความเมตตา
ช้าเร็วยังไง
กับ ทางด้าน อธิบดีราชทัณฑ์หรือทางด้าน รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมหรือว่าทางด้านเรือนจำพิเศษอะไรเงี้ยต่างๆอ่ะที่เกี่ยวข้องเนี่ย ก็ก็เห็นอยู่แล้วว่าพี่เสกเขา เป็นยังไงข้างในสนใจไม่สนใจกันไม่รู้แต่ตัวการรู้เพราะการเนี่ยไปเยี่ยมตลอดไม่เคยที่ไม่ไปไม่ไปเมื่อไหร่เครียดหนักนะ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วการยังบอกว่าไปฟังนะ ว่าไอ้โทรศัพท์เยี่ยมอ่ะมันโทรกันด้วยกันมันเขาเขาอัดคลิปไปหมดแล้วก็บอกไปฟังกันเอาเองนะว่าเสกสบายดีหรือเป็นอะไรถ้าเป็นแบบผู้กำกับโจ้เนี่ยไบโพล่าหนักหมอก็ประประเมินมาแล้วไบโพล่าหนัก ถ้าเป็นแบบผู้กำกับโจ้เขาก็ไบโพล่านะ
อืม
แล้วใครรับผิดชอบอ่ะคุณรับผิดชอบไหวไหม
อืม
ทำไมคุณไม่ให้เขาออกมารักษาใส่ อี เอ็ม ล่ะ
อืม
อันนี้คือใบรับรองแพทย์ประวัติการรักษาตั้งแต่ปี ตั้งแต่สิบเก้าปีกว่าที่แล้วไบโพล่าที่การพาเขาไปอ่ะจนถึงบัดนี้ยังไม่หายอ่ะ
อืม
แล้วมีทั้งประวัติการรักษาทั้งหมดใบรับรองแพทย์ทั้งหมดไม่ได้ปลอมด้วยโรงพยาบาลก็อ่ะเอ่ยไปเลยมนาลม
อืม
เพราะฉะนั้น ทำไมอ่ะคือแบบ ต้องให้แบบขาขาดแขนหรือว่าแบบป่วยแบบเป็นนั่นนี่ถึงออกไปได้มันไม่ใช่ป่วยกายอ่ะไม่ได้ทรมานนะแค่ไปนอนโรงพยาบาลอ่ะป่วยหมอฉีดแก้ปวดอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะผ่าตัดก็บล็อกอะไรอย่างเงี้ยแต่ในข้างในอ่ะ ไม่มีใครเอาออกกันได้ง่ายๆนะ การนะวันไหนที่การแบบโอ้โหนั่นนะการก็จะจมอยู่แบบเมื่อไหร่มันจะออกเมื่อไหร่มันจะออกไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ แล้วมันก็จะจมอยู่อย่างนั้นแหละ ไอ้ที่การอ่ะอัดเอ้ยไม่ใช่ติ๊กทเอ้ย TikTok Live อ่ะ
ค่ะ
ก็เพราะว่า อยู่คนเดียวไงกับหมา
ค่ะ
ต้อง live ละไม่งั้นมันไม่ออกจากนี่พอ live ไปร้องไห้ไป พอเริ่มดีขึ้นปิด live มันก็หายได้นิดเออ
มันได้ระบายอย่างเงี้ยเหรอพี่การ มันได้ระบาย
เพราะว่าคนเขาให้กำลังใจไงแต่การก็มองไม่ค่อยเห็นหรอกมองไม่ทัน แต่ว่าก็รู้ว่าเขาให้กำลังใจแล้วก็ขอบพระคุณมากนะคะเนี่ยอืม
พี่การคะแต่ว่าพี่การก็เคารพการตัดสินใจของศาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ใช่ไหมในแง่ของขั้นตอนกระบวนการต่างๆที่
พี่การขอ
อ่าอันเนี้ยนะ
มันอาจจะยังไม่ทัน
การอ่ะจะว่าผิดไม่ผิดการไม่สนใจแต่การสนใจตรงที่ว่าการขอแสดงความเห็นหรือความรู้สึกนึกคิดส่วนตัวที่ประเทศประชาธิปไตยมีสิทธิ์ที่จะพูด ก็คือว่าผลของคำพิพากษาความพิพากษามันเป็นสาธารณะอยู่แล้วสามอ่าสองปีสิบสองเดือนยี่สิบวัน ซึ่ง ในคดีเนี้ย ทางเสกโลโซทำความดีสารพัดไบโพล่าเป็นหนักครอบครัวแตกแยก สารพัดทุกทุกสิ่งทุกอย่าง ปนเปรวมถึงครอบครัวลูกเต้าอะไรเงี้ยแบบแต่สามปียี่สิบวันอ่ะมันเยอะไปไหมคะ อ่าอย่างที่สองก็คือ เขาป่วยจริง จะให้ทำยังไงอ่ะแพทย์ก็ก็รับรองอ่ะแล้วทำไมอ่ะ ทำไมไม่ให้ใส่กำไลไปนอนรักษาที่บ้านอ่ะเพราะว่าเขาเป็นจิตเวชนะการให้การแบบไปโดนรถชนอ่ะโอเคกว่าที่กับ หูเวลานั่นมันทรมานนะ
ค่ะ
โคตรทรมานเลยตอนที่การร้องไห้ทรมานมากแบบนานด้วยนะกว่ามันจะออกอ่ะเพราะฉะนั้นเสกอยู่ในนั้นอ่ะ
ค่ะ
ใครจะมาบอกว่า happy มีความสุขสดใส ไอ้พวกเนี้ยกูด่าแม่งไปให้หมดเลยแบบคิดได้ยังไงว่าลองไปอยู่กันเองบ้างดิใช่ป่ะ
อืม
เออ แล้วคนคือแล้วคนที่ไม่อยากเห็นที่สุดก็คือลูกทั้งสามของการแต่เสือต้องเข้มแข็งต้องไปนะลูกเพราะว่า ถึงจะสะเทือนใจแต่พ่อดีใจใช่ไหมใช่ งั้นก็แปลว่าเสือก็โอเคใช่ไหมใช่ เราต้องเอ้ยเสือต้องให้กำลังใจเขาเดี๋ยวเสือก็จะต้องไปเยี่ยมบ่อยๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดอย่างเงี้ยยายก็ยัง
อืม
บอกเสกเลยว่าเสือเขางี้ใช่ป่ะเสือเสกก็บอก การก็บอกเสกว่าเขาน่าเอ็นดูเนาะอะไรอย่างเงี้ยอืม
อื ม
พี่การขออนุญาตถามถึง moment เมื่อกี้ค่ะที่ไปนอนกราบ
เจอกัน
เจอเป็นไงบ้างคะ
การ เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
แกตื่นเต้นไหมแบบว่ามาโชว์อะไรอย่างนี้
อุ้ยเขารอกันตลอด
อืม
เออเขาเออการก็ซื้อไอ้เก๋ซื้อทุเรียนมากันก็เอาดอกกุหลาบมาให้
อืม
อ๋อ
เขาชอบดอกกุหลาบแดง
ค่ะแล้วแกว่าไงแกยิ้มไหมคะตอนให้ดอกไม้
แกดีใจ
แกรู้ไหมคะว่าแบบ
แกดีคือแกเห็นคือการนำหาหอหาที่ห้องพักไม่เจอ
ค่ะ
การก็เลยเดินไปแกเดินมารับเอง
อ๋อ
กับแบบคนคุมคนหนึ่งกับแกสองคนการเขามองไปไกลใช่เปล่าว่าท่าเดินใช่อย่างเงี้ย คือแกรอตลอด
moment เมื่อกี้คือนอนตักด้วย อันนี้คือเป็นพี่กานต์หรือยังไงคะความคิดถึงหรือว่ายังไงคะพี่
การชอบนอนตักเสก เพราะว่าการก็คาดว่าเป็นจิตเวชอีกชนิดหนึ่งที่ ถ้าการนอนคนเดียวอ่ะ มันมัน ไม่รู้ไงอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าการนอนตักมันเท่ากับว่า ยังไงอ่ะก็ไม่หลุดไปจากกูละเพราะหัวกูอยู่บนนี้นึกออกไหม แต่ถ้าเกิดนอนข้างๆก็ยังดีแต่ถ้าแอบหายไปตื่นมาไม่เจอ
ค่ะ
ก็ จิตเวชแดกเหมือนเดิม อะไรอย่างเงี้ยอืมการตัวมันเองก็ค่อนข้างเป็นหนักน่าจะหนักกว่าเสกนะแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าการก็บอกไปแล้วว่าจะทำสามอย่างที่อันนี้เสร็จการก็หยุดโซเชียลละ ก็คือเรื่องแกรมมี่ลิขสิทธิ์ของการต้องเอาคืนมาให้เสกกับลูกๆกับการ แล้วก็เรื่องเสก จะต้อง ให้ท่านผู้ใหญ่แล้วแต่ท่านจะกรุณายังไงก็ขอความกรุณาด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่สามก็คือเรื่องอะไรนะลืม
มารักษาตัวข้างนอก
ลืมมันไปดูในโพสต์เอาเลย
เรื่อง
หัวสมองยังจำไม่ได้อ่ะ
เรื่องงานหรือเปล่าคะเรื่องงานพิเศษหรือเปล่า
รักรักเรื่องงานหรือเปล่าหรือเรื่องไปที่รักษา
ที่จะต้องรันต่อ
อ๋อเรื่องไทเกอร์เรื่องที่สาม
อ่า
ส่งไทเกอร์ให้ถึงฝั่งฝัน
อ่า
ส่งไทเกอร์ถึงฝั่งฝันอ่ะช่วยพิเศษออกมาได้ให้เร็วที่สุดแล้วก็ อะไรอีกนะ
แกมมี่แกมมี่
แกมมี่ลิขสิทธิ์แกมมี่
อ๋อลิขสิทธิ์เพลงเอาคืนมาให้หมด ได้สามแค่สามอันเท่านี้การจะไม่เจอกันละ
อ๋อแล้วพี่กานต์จะไปไหนไปรักษาเหรอ
ไม่การก็หายแล้วสิเพราะการทำสำเร็จทุกอย่างใช่ไหม
อ่า อ๋อ
งั้นก็อยู่บ้านรับงานไม่ไม่ไม่เล่นโซเชียลไงก็เล่นแต่ไลน์รับงาน
อ่ะพี่กานต์ค่ะ
ค่ะ ขออนุญาต
อ่าขออนุญาตคือพอดีว่าวันนี้สื่อมวลชนจะมีการบันทึกภาพตอนพี่เสกเล่น
ขออนุญาต
อ๋อได้
คอนเสิร์ต ทีเนี้ยพี่เสกอะได้เซ็นอนุอนุญาตแล้วแหละในทางกฎหมายอะนะคะ
ได้ใช่ไหมคะ
แต่ว่าต้องขออนุญาตพี่กานต์ในฐานะเป็นผู้ชีวิตด้วย
ใช่
ว่าสามารถเผยแพร่ได้ไหมโดยที่ไม่ต้องเบลอหน้าพี่เสกอะค่ะพี่กานต์อนุญาตได้ไหม
อย่าเบอร์หน้าอันนี้ขอร้องเลยเบอร์หน้านั้น นี่นี่งานใหญ่โตขนาดนี้ จะไปเบอร์หน้ามันตลกไปปะ
ค่ะ
ห้ามเบอร์นะใครเบอร์นี้จะฟ้อง
แต่ว่าแต่ว่าพวกหนูขออนุญาตแล้วนะขออนุญาตแล้ว
อันนี้พี่การพี่การอนุญาตอันนี้พี่การอนุญาตแล้วนะโอเคต้องขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะพี่การขอบคุณค่ะ
ก็บอกไปแล้วไงใครเบอร์หน้าจะฟ้อง โอเคขอบคุณค่ะ ค่ะเป็นกำลังใจให้พี่เสกโลโซด้วย
โอ้ยอยู่แล้วนี่ก็มาเชียร์พี่เสกกับพี่
แล้วก็ไทเกอร์
ได้เลย
เพลงเพลงใหม่อ่ะแชร์กันให้หน่อยนะคะ
ได้
ยี่สิบสี่สามร้อยหกสิบห้าเป็นภาษาอังกฤษก็
เออ
twenty four three hundred sixty nine เอ้ย sixty five
ค่ะ
อ่าพี่กานต์มายืนตรงนี้ก็ได้จะได้ลงไมค์ตรงนี้แล้วก็มองกล้องรวมๆ